นี่จะเป็นการแข่งขันรอบที่2ถ้าใครแพ้จะตกรอบนะครับเขาเรียกว่าตับนรกในภาษาเปตอง อีกทีมหนึ่งเข้าไปแล้วก็ทีมลุงช่าง2ลุงช่างอยุธยากับพี่เอสเข้ารอบไปแล้ว อันนี้ขึ้นมาก่อนก็คือทีมผู้พันเจี๊ยบ3ครับ แข่งกับทีมสระบุรี99ตะหมูกับพี่ลีภูเก็ตว่างั้นตีแม่นมาก ก็มีการพลาดนิดหน่อยประมาณนั้นก็ แพ้กัน ถ้าดูตามเนื้อผ้า ทีมนี้เป็นต่อครับ <laughs> จะดูว่าใครจะชนะมันลูกกลมๆมันไม่แน่ ก็ทีมผู้พันเจี๊ยบ3จะเข้ามาครับ เข้าเปลี่ยนดีด้วยทีมลูกนี้ไม่กล้าตีแน่นอนอุ้ยตี จะดูนะครับถ้าเขาตีออกลูกเดียวเก่งมาก จะดูว่าเขาจะตีกี่ลูกอัดตูดตัวเองไหม ตีระแวงครับ แบบนี้ตีระแวงเลยทำให้มีการผิดพลาดป้องผิด2ลูก เลยกลายเป็นเสียเปรียบลูกไปแล้วครับลูกนี้ก็เข้าหลุดครับ ลูกนี้เข้าเปลี่ยนครับ ก็ตัดแต้มไปได้อีก1ครับ ตอนนี้ลูกอยู่ในมือเหลือ4ลูกแต่ว่า ในสนามทีม99สระบุรี ลูกได้เปรียบ ที่ลูก ตีผิดครับ ถ้าตีถูกจะได้แต้มทันที ปั้งไม่โดนโอ้ ถ้าดูการตีนี้ทีม99สระบุรีน่าจะเป็นต่อเพราะว่าพี่อ้วนพระนครตีผิด2ลูกซ้อน เพราะว่าลูกอยู่ในมือถ้าตีถูกจะได้แต้มทันที พี่อ้วนจะตีลูกที่3ครับ ตีถูกได้แต้มทันทีว่าถูกไหมไม่ถูกครับ เลยกลายเป็นเสียเปรียบ เพราะว่า ลูกในมือเหลือ4ลูก ผมดูถ้าตีไม่ถูกนี้จะเสียแต้มทันที นะครับเข้าวงมาแล้วทีมผู้พันเจี๊ยบ3ตีถูกก็ได้1แต้ม ตอนนี้จะขึ้นมาหัวที่2 แล้วนะครับของการแข่งขันเปตองรอบที่ 2 ของสวนรถไฟ
นะครับ เบอร์ในกล่องนี้จะมี 1ถึง 10 นะครับก็คือเลข10ก็คือเลข0นะครับเลข 10เป็นเลข 0นะครับ
ครับ
เราจะจับเบอร์แรก
ประมาณนั้น อันนี้ถ้าใครแพ้จะตกรอบนะครับ
เป็นหลัก หน่วยนะครับ เบอร์แรกเป็นหลักหน่วยนะครับเบอร์ที่ 2เป็นหลักสิบนะ
ตะหมูลากแก่นขึ้นมาเหมือนจะวัดได้
ครับเบอร์ที่ 2ครั้งที่2นะครับเป็นหลักสิบนะครับ
หรือไม่
ก็
เปลี่ยนครับ
ขอให้ประธานชมรมสวนรถไฟนะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับเบอร์แรกเป็นหลักหน่วย
ก็ลูกตัวเองวางสวยครับโอ้หลุด
เบอร์ที่ได้คือเบอร์
เห็นนะครับว่า
3นะครับ
เขาจะเข้ามาชนแท็กอู้หลุดหมดเลยเลยกลายเป็นเสียเปรียบลูก
ใครที่ มีเบอร์ 3 ลงท้ายนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ
พี่อ้วนพระนครจะเรียกการตีหรือเข้าดูก่อนนะครับเรียกการเข้า
หลักสิบครับ
เปลี่ยน
หลักสิบเป็นเบอร์
ชึกโอ้โหไม่เปลี่ยนหลุดออกมา
0นะครับก็คือ03นะครับจริงหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูเบอร์ก่อนนะครับขอดูเบอร์ก่อน
ไม่ได้ ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน <laughs>
นะครับ
เขามาดูจุดตกไงมาเมื่อกี้เข้าใจผิดกันนิดนึง
03 ก็คือ คุณนพดลนะครับประธานชมรมเปตองนะครับจัดเองได้เองนะโอ้สุดยอดครับทำไมทีมไม่เยอะเลยไม่ชอบ
พี่อ้วนพระนครเข้าไม่เปลี่ยนครับทางพี่หมูสระบุรีเขานึกว่าเปลี่ยนเขาเลยไปเข้ามา
วันนี้เฮงนะ
เข้ามาลูกนี้ก็เหมือนไม่เปลี่ยนครับเสียเปรียบลูกเยอะเลยตอนนี้
นะครับ ขอมอบลูกเปตองให้ประธานนิดนึงนะครับ
ลูกนี้เปลี่ยนแน่4
เดี๋ยวขอสทนกดีกว่านะครับ สทนกเป็นคนมอบลูกเปตองให้ประธานชมรมหน่อยครับ
2 แต่ลูก
นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้นิดนึงนะครับ
เหลือในมืออยู่ 5 ลูกครับเพราะว่า ลูกนี้ทางทีม99สระบุรี มาลูกเดียว1กิน6ภาษามวย นี่ครับถ้าตีจะได้รับ2ประมาณนั้นจะดูว่าเขาจะตีไง ดูพี่ลีตีครับเบี่ยงมาตรงมาก ได้1แต้มแล้ว1แต้มครับแต่ว่าถ้าเขาตีจะรับ3ถ้าตีโดนรับ3ทันทีเพราะว่าลูกคุมหมดต้องตีลูกขวาลูกโน้น ถ้าโดน3แต้มไม่โดน ยังอยู่ ยังได้แต้มเดียวอยู่ครับ ถ้าลูกนี้ตีโดนจะได้3แต้ม <laughs> สะกิดหน่อยได้3แล้วครับ เหลืออยู่2ลูกในมือดูว่าเขาจะได้กี่แต้ม นี่เข้ามาจะอ้อมมาด้านขวา ไม่ได้
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกันนะครับเป็นกิจกรรมนิด
ได้วัด <laughs> ลูกหมดเหมือนได้2 แต้ม 3 แต้ม
นิดหน่อยๆนะครับสนุกกันนะครับ ก็
ผมจะดูว่าเขาได้กันกี่แต้ม
เลขที่ออกก็คือ 03 นะครับ โดยนะครับ คุณนพดลนะครับ
ได้ 3 ได้3 ลูก4เข้ามาหลุดครับ
จัดเองนะครับ ได้เองนะครับ
ต่อไปจะเป็นการขึ้นหัวที่3ครับรางที่3สำหรับเปตองลูกนี้เข้ามาหลุดครับ ถือว่าเข้าหลุดครับเพราะว่าห่างเมตรกว่า ก็อยู่ที่ใครจะพลาดก่อน อันนี้เข้าดีมากครับต้องตีออกอย่างเดียว เข้ามาหลุดโซนก็เสียเปรียบลูกก่อนเพราะว่าต้องใช้มือตีเพื่อ ตรงโอ้ยลูกนี้น้ำลายหกครับไม่ได้แต้มครับลูกแกนออกไม่ได้แต้ม อันนี้รางที่4แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตีโดนแก่นออกไม่มีใครได้แต้มครับ หัวที่ 4พี่อ้วนพระนครต้องตีครับเพราะลูกนี้เข้าดีมาก โอ้ก็พี่อ้วนตีผิดเยอะมาก ตอนนี้เหมือนเสียเปรียบมือตีอยู่เพราะว่าตีผิดเยอะ ปัง
โอ้ยลูกใหญ่ตีลูกใหญ่ไว้เปล่า
ตะมูสระบุรีเข้ามา เปลี่ยนครับ ทีมผู้พันเจี๊ยบ3เข้ามา เปลี่ยนครับ ตอนนี้ดูผู้หญิงตีบ้างครับพี่ลีอ้อเมื่อกี้นี้แต้มได้3เป็น4แต้มต่อ1แล้วเพราะว่าผู้หญิงเขาได้แต้มต่อ ลีตีมาปั้ง ก็ตายครับเกือบไม่โดนออกข้างนิดนิด ผู้พันเจี๊ยบเข้ามา ทีมผู้พันเจี๊ยบนะครับ ดูว่าพี่ลีจะตีถูกไหม ฉายาลีภูเก็ต ตีแม่นมากครับดูครับเบี่ยงลูกมาตรงเป๊ะเลยจอด คือเลยไกลเป็นแต้มอยู่ในสนาม2แต้มเลยได้เปรียบลูกก็เหลือเยอะกว่า จะดูว่าทีมผู้พันเจี๊ยบ3จะแก้ไง เข้ามาก็หลุด แต้มเดียวแต่ตีไม่ได้ครับเพราะว่าลูกเหลือลูกเดียวต้องช่วยกันเข้าคุมประมาณนั้น โอ้เขาให้ตีตัดแต้มครับ ตีตัดแต้มครับ ตีเปลี่ยน โอ้ ก็ตัดแต้ม ผลการวัดออกมาแล้วครับแพ้ ต้องตีเปลี่ยนอย่างเดียว แต่ลูกในมือเหลืออยู่2ลูก จริงๆถ้าเป็นพื้นๆเขาจะเข้าเปลี่ยนแต่นี้เข้าเปลี่ยนไม่ได้ครับเขาจะตีจอด เบี่ยงลูกมาตรงมาก2ไม่2ครับ จะดูว่าเขาจะเข้าไงโอ้ <laughs> ได้แต้มเดียว <laughs> นำไปเป็น5-1ครับ อันนี้ก็เข้ามานี่เป็นหัวที่5แล้ว เข้าเปลี่ยนครับแต่ตองลูกนี้เข้าดีมาก ถ้าลีตีถูกลีภูเก็ตตีถูกได้เปรียบ ปังตีข้ามหัวมาหน่อยนึง จะดูนะครับว่า ตีช็อตก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี ลูกหมดไปแล้ว3นี่คือลูกที่4ครับ ก็เข้าห่างตอนนี้ทีมพี่อ้วนพระนครได้เปรียบนะครับเพราะลูกเหลือในมือเยอะกว่าเหลือ5ลูก อีกฝ่ายเหลือ2 เขาจะตัดสินใจตีไล่ครับ เขาไม่เข้า ถ้าตีถูกจะได้แต้มเยอะเอ้ยตีมันตีพลาดเองนะครับ ก็ตัดสินใจกลับมาเข้าใหม่ครับ เข้าก็ไม่เปลี่ยนครับหลุด 2ลูกเลย ลูกนี้เปลี่ยนครับ เลยกลายเป็นว่าลูกเสมอกันเลยตอนนี้
แกก็จะเข้าสวน เก่งไปวันไหนวะ ก็วันเสาร์เข้าใช่ไหมก็วันเสาร์จะไอ้นั่นแล้วจะแข่งอยู่แล้ว
ดูนะครับว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ตอนนี้ ถ้าตีเปลี่ยนจะได้2จะดูจาก ที่เขี่ยลูกน่าจะเข้ามากระแทกลูกตัวเองประมาณนั้น ดูนะครับ เป็นจะกะชนเข้าเปลี่ยนเข้าโอ้เสียอยู่ เดี๋ยวเหลือลูกหนึ่ง ลูกในตามือตาอ้วนเหลือ2ลูกนะครับดูว่าเขาจะได้กี่แต้ม
ตองเนี่ย ถ้าเขาไม่อยากเราจะได้แต้มเหรอ
ตาอ้วนจะตีปั้ง2แต้มแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนเลยห้า
โอ้โหตีถูกเรื่องนี้จะได้5ดูนะครับว่าเขาตีถูกไหมตีถูกจะได้5แต้มแซงทันทีเลย พี่อ้วนเข้าวงครับถ้าถูกจะได้5จะดูนะครับว่า ถ้าจอดลำ6ได้2แต้มครับตีภาค ทีมผู้พันเจี๊ยบ3ได้ขึ้นแก่นต่อครับคะแนนตามมาน่าจะเป็น3-5 4-5ถ้าตีถูกเมื่อกี้ได้แต้มเยอะเลย อันนี้ชิงกันเข้ารอบนะครับภาษาเปตองคือตัดโลกใครแพ้ก็ตกรอบประมาณนั้น ทีมชนะก็ขึ้นสวรรค์ เข้าเปตองดีมากครับ ขวางลาย บังโซนอยู่ในโซน จะดูว่าพี่ลี ผู้เจ็ดตีถูกไหมโอ้ยเบี้ยวครับ เห็นปล่อยลูกมาเบี้ยวเลย ตีมาอีกลูกตรงมาก แล้วก็ลูกอยู่ ถ้าทีมผู้พันเจี๊ยบเข้ามา เปลี่ยนได้เปรียบลูกเยอะเลยครับตอนนี้ ปล่อยมา เขาเรียกว่าแปดครับ เปลี่ยนครับ <laughs> จับ ก็ถือว่าเข้าพลาด2ลูกครับ ถ้าพี่อ้วนตีถูกทุกลูกก็ยังเสียเปรียบอยู่ครับ ครับดูนะครับลูกเหลือน้อยกว่าจะได้หรือเสียกันกี่แต้ม ตรงนี้พี่อ้วนต้องตี ถ้าตีถูกก็ตัดแต้มไปในตัวครับถ้าจอดก็จะได้เปรียบ โอ้ยตีเบี้ยวตอนนี้เสียเปรียบลูกแล้วนะครับ ต้องบล็อก
คู่หญิงนะครับคู่หญิงสนามที่16นะครับ
ลูกนี้เขาต้องบล็อกครับไม่บล็อกไม่ได้
หยกมณีนะครับเจอจิ๊บกาแฟนะครับทีมที่1นะครับการท่าเรือเอ้ย อะไรนะการท่าเรือ
ก็คมอยู่หนึ่งดูว่าอีกทีมเขาจะทำยังไงเขาน่าจะเรียกตีคนละลูกหรือเปล่า
การท่าเรือได้เอฟนะครับ
หรือเข้าเอา3ต้องตีรับ2ครับ ถ้าตีถูกได้2แต้มจอดรับ3ปั้งตรงได้2แต้มครับ ตอนนี้ทีม 99 สระบุรีนำไป 7-3 แล้วนะครับแต้ม ทีมผู้พันเจี๊ยบ3เข้ามาลูกแรก ไม่เปลี่ยนดูนะครับว่า ตีถูกไหมถ้าตีถูกได้เปรียบ ตรงมาก เข้ามาลูก2เข้าดีมากครับเปลี่ยน ลูกนี้พี่ลีภูเก็ตจะตีถูกได้เปรียบลูกเยอะนะครับเพราะว่าลูกเหลือเยอะกว่า ตีพลาดเหมือนกันครับ ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้แต้ม ตีพลาด2ลูกซ้อนครับเสียเปรียบลูกแล้ว ถ้าหมูตีตัดแต้มครับเท่าที่ดูตีจอดด้วยก็กลายเป็นคุม2ลูก โอ้ให้ตีครับเขาไม่ให้เข้า อันนี้พี่อ้วนจะเข้ามาหรือตีดูก่อนนะครับเพราะว่าลูกเขาคมอยู่2ลูก เขาให้ตีครับอู้ ตีรับ2ช็อตมันช็อตมันช็อต เขาต้องให้ตี ตอนนี้พี่อ้วนตีถูกจะรับ2นะครับ ลูกลอยมาตรง ตีเฉียดไปนิดนึงต้องโดนนะครับไม่โดนจะเสียแต้ม ตีรับ2ครับตรง3 3ก็ตามขึ้นมาเป็น6-7สูสีครับสูสี อันนี้เป็นหัวที่7แล้วนะครับแต้มตามขึ้นมาเป็น6-7อันนี้คือตัดนรกใครแพ้ตกรอบครับ ระหว่างทีม99สระบุรีกับทีมผู้พันเจี๊ยบ3ว่างั้น ถ้าดู ตามนี่เหมือนกับทีมสระบุรี99ได้เปรียบแต่ลูกคมๆไม่แน่ตัดนรกครับใครแพ้ตกรอบ สูสี7-6ดูพี่ลีผู้เจ็ดตีเมื่อสักครู่ตีพลาด2ลูกหัวที่แล้วนี่เริ่มพลาดแล้วครับถ้าตีพลาดจะเสียเปรียบแล้วมือตี ตะโมสระบุรีเข้ามาคุม เข้าดีด้วยครับแต่ไม่เปลี่ยน ถ้าดูตามลูกไม่เปลี่ยนแต่เข้าไปตองดี จะตัดสินใจตีตัดแต้มไม่โดนอีกแล้วตีแก่น ก็ยังเสียแต้มอยู่ครับ ก็ดูต่อครับลูกกลมๆของไม่แน่นี่แป๊ดเลยครับมันไม่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็แป๊ด เปลี่ยนห่างมาก ตอนนี้ลูกได้เปรียบเยอะครับเหลือ4ลูกในมือทาง ทีม99สระบุรีเหลือลูกอยู่แค่ลูกเดียว ถ้าเขาเปลี่ยนลูกนี้ได้เปรียบ อัก ไม่ออกด้วยเขาเปลี่ยน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
จะดูว่าเขาจะเข้าคุมหรือตีตัดแต้มดูก่อนนะครับว่า
ตอนนี้ยังได้รับแจ้งจากทางประธานนะครับของชมรมเปตองสวนรถไฟ สำหรับD2 ทั่วไปนะครับ
เข้าคุมครับ
ตอนนี้ได้อยู่ 14 ทีม
โอ้ลูกนี้ถือว่าคุมดีมาก
ตอนนี้เราจะจัดแค่ 24 ทีมนะครับ D2 ทั่วไป
ลูกในมือเหลือ4ลูกนะครับดูว่าจะได้กี่แต้มได้แล้วอยู่1แต้มครับ มันไกลเขาไม่กล้าตีไล่แต่ทีนี้ตีแน่ๆครับตีเพื่อรับ2ครับ <laughs>
เอาเดี๋ยวที่เขาไปส่งก่อน
ถ้าตีถูกจะได้2แต้มทันทีจะดูว่า3ลูกจะตีถูกกี่ลูก
ได้ครับได้เอาไปเลย
ตะอ้วนพระนครเหวี่ยงมาโอ้ตรงเว้ย ไม่ตาย
เอาไปเลยครับได้เอาน้ำเย็นเหลือเยอะแยะนะครับน้ำแข็งนะครับตอนนี้น้ำแข็งเราก็เหลือเราแยะ
ลูกนี้ก็เสี่ยงครับถ้าตีเพราะว่าตรงกับลูกตัวเองยกไม่ข้ามโดนลูกตัวเอง
ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ออกนี่จะ
เหลือประมาณ9ทีม
เสียแต้ม
ผู้อายุ60 ขึ้น
จะดูลูกนี้เขาจะตีหรือเข้าเข้าครับ
ได้1 แต้มมีผู้หญิงก็ได้1แต้มนะครับไปต่อ
เพราะว่าได้1 แต้มแล้ว จากจะได้แต้มเยอะๆเหมือนจะ ได้ลุ้นแค่1แต้ม ไม่กล้าตีครับเพราะลูกตรงลูกตัวเองมากได้แต้มเดียว ก็นำไป7เท่าครับ ก็ดูเมื่อสักครู่นึกว่าจะแต้มจะนำขาดครับลูกกลมๆของไม่แน่ ทีมผู้พันเจี๊ยบขึ้นจันต่อลูกนี้ขึ้นจันไกลมากน่าจะประมาณ อยู่ที่ 9 เมตรหรือ 10 เมตรเดี๋ยวจะดูนะครับเพราะว่าเห็นฝั่งนี้เขาจะท้วงว่าเกินหรือเปล่าประมาณนั้นเดี๋ยวเขาดูวัดก่อนครับว่า แข่งได้ไหมถ้าเกิน 10 เมตรนี้น่าจะมีการจับจัน แข่งได้ครับ ทีมผู้พันเจี๊ยบ 3 จะขึ้นลูกมา ก็ถือว่าไม่ดีครับ ห่าง อันนี้เหมือนจะ เปลี่ยนแผนครับมาเป็น ลีภูเก็ตเข้าครับ เข้าตีได้ทั้งสองมือเขาว่าตะโมสระบุรีก็แม่นแม่น เขาให้ผู้หญิงตีผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้จะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนครับ เดี๋ยวจะได้เห็นตะโมตีเพราะว่าตามเนื้อผ้าคนนี้น่าจะเป็นคนตีครับ นะครับ เพราะว่า เขาให้ พี่ลีภูเก็ต ตีเหมือนกับว่าเขาจะดูว่าเขาเหนือกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้แต้มจวนตัวเขาเปลี่ยนละ เขาเปลี่ยนมือตีลูกนี้เหมือนเขาไม่เปลี่ยน แต้มตอนนี้อยู่ที่7 แต้มนะครับเพราะว่าแต่ว่าลูกเสียเปรียบเยอะ อีกฝ่ายเหลือ4อีกฝ่ายเหลืออุ้ยตีเบี้ยวออกมาเยอะ พี่วันตีลูกไม่ถึง 40% ครับลูกตีไม่ถูกผิดเยอะมาก ผิดเยอะกว่าถูกเอาประมาณนั้น เกมนี้ก็7 แต้มเท่าถ้าดูตามเนื้อผ้าตอนนี้ทาง 99 สระบุรีน่าจะได้เปรียบก็อาจจะถึงเกมด้วยเท่าที่ดูต้องเข้าคุมอย่างเดียว ก็ยังเสีย เพราะลูกเหลือในมืออีกลูกเดียวดูตาหมูสระบุรีตีครับอุ้ย ออกมาเบี้ยวแต่ตายว่ะ ไม่ตายก็ได้วัด ไม่ตายครับ สุดยอด ไม่เกมแล้ว ดูเขาโยนลูกออกมาเหมือนลูกเบี้ยวครับแต่ว่า
ไหนไม่ออก เส้นเลยหนุ่ม นอกเส้นหนุ่มหรือเอาไว้งั้นเหรอเอาไม่ออกก็ไม่ออก ครัวค่ะ
จะดูว่าพี่อ้วนจะทำไง อันนี้น่าจะเข้าคุมอย่างเดียวเพราะว่าพี่ลีเหลือ2ลูกครับถ้าตีพลาดพี่ลีตีสวนได้แต้มเยอะเลย เข้าดีด้วยซ้ำจะดูนะครับเหลือลูกในมืออยู่2ลูก จะได้กี่แต้ม จะให้ผิด2ลูกเป็นไปได้ยากมีตีระดับนี้จะดูว่าได้กี่แต้ม ตรงเลยครับ2กับลูกตีจอด เข้าอย่างเดียวครับถ้า เพราะว่าเขาคุม2ได้2แล้ว นี่ถ้าสมมติว่าลูกนี้ชนะลูกล่างเขาตีไล่แน่ครับ ตีลูกเมื่อสักครู่นี้ลูกตีจอดสวยงามมาก อันนี้จะเข้าลุ้นนะลูกที่3ไม่ได้ได้2แต้มครับคะแนนก็นำไปเป็น9-7ลูกนี้ทางฝ่าย ตะมูสระบุรีขึ้นแก่นมามันเหมือนจะไม่ได้สั้นเกิน ต้องมีการจับใหม่ ไม่ได้เพราะว่า ทางนี้บอกไม่ได้สั้นเกิน นี่วางแก่นทางนั้นบอกเกิน จะได้จับแก่นใหม่ถ้าเกินครับ <laughs> จับลงไปไว้ใกล้ๆที่เดิมเพราะว่าทางโน้นเขาตีระยะนั้น7-9นี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใครจะชนะครับเพราะว่าลูกกลมๆมันไม่แน่ เขาเปลี่ยนแผนฮะให้ผู้หญิงขึ้นมาเข้า เพราะคนตีแม่นจริงๆก็น่าจะเป็นตาโม สระบุรี เพราะว่าเคยดูคลิปของเพจเปตองสายชนเขาไลฟ์สดเหมือนกัน ตีแม่นมาก ก็เหมือนนี้ก็เหมือนกับว่ามวยเขาเป็นต่อเขาก็ให้ผู้หญิงมาตีประมาณนั้น ตอนนี้ลูกยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับลูกต่อลูกอยู่ นี่ไงเข้าพลาดครับ ลีเข้ามา ตอนนี้ลูกออกมาที่2-2ครับ ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ถ้าตีอ้วนตาอ้วนพระนครตีถูกก็ ปัก เสียเปรียบแล้วครับเนี่ยเพราะว่าตีผิด ตอนนี้เริ่มเสียเปรียบแล้วครับ นี่ก็ยังเสียเปรียบลูกอยู่ครับเพราะว่าลูกในมือเหลือ4-2ครับถ้าพี่ลี เข้าลูกนี้ เปลี่ยนได้เปรียบลูก เพราะว่ามือตียังไม่ออก เขาจับกะเข้าให้ฝั่งผู้เปลี่ยนเจี๊ยบ3ตีไล่ครับ ถ้าตีจอดก็มีสิทธิ์ลุ้นครับ ปักโอ้ ลูกนี้เสียเปรียบเยอะอาจถึงเกมครับลูกนี้เพราะว่าดูนี่ ชอบ ไม่เหลือ เหลือลูก3ลูกในมือ โอ้ตีเลยครับไม่เข้าด้วย <laughs> เป็นนั้นว่าทีม 99 สระบุรีชนะเข้ารอบตามทีมพีเอสลุงช่างอยุธยาไป คนนี้ครับลีภูเจ็ดกับตาหมูสระบุรีเข้ารอบตามลุงช่างอยุธยากับพีเอสไป รอบต่อไปทีมที่ตกนรกภาษาเปตองก็คือพี่อ้วน ตามภาษาเปตองตกนรกทีมนั้นขึ้นสวรรค์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม